ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากบอกกับคุณว่าอะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 9ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ 1ดาบพลังงานของคนธาตุลม 3ดาบพลังงานของคนธาตุลม 5เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็สเตรนพลังงานของคนราศีสิงห์ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน แล้วก็ราศีสิงห์นะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณนะคะ มีความอึดถึกทนนะคะ มีความเก่ง มีความสามารถรับมือกับปัญหา ต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ พลังงานของสเตรนเนาะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามมีปัญหาอะไรเข้ามา คุณก็รับมือได้ คุณก็ตั้งสติได้นะคะ ชีวิตที่ผ่านมาอาจไม่ได้สวยหรูอาจจะไม่ได้เรียบง่ายนะคะ แต่ไม่ว่าจะพบเจออะไรคุณก็สามารถฝ่าฟันแล้วก็ผ่านพ้นมาได้นะคะ ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้ง คุณก็ลุกได้นะคะ แม้ว่าจะท้อ แม้ว่าจะ เหนื่อยขนาดไหนคุณก็ลุกมาได้นะคะ พลังงานของคุณ9ดาบที่ขึ้นมาอาจจะเป็นความว้าวุ่นกังวลใจนะคะ หรือว่าเป็นความเครียดที่คุณมีก็ได้ แต่ไม่ว่าจะยังไงคุณก็สามารถพาตัวเองผ่านพ้นมาได้ในทุกสถานการณ์นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่มีอะไรอยากบอกกับคุณเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่มีอะไรอยากบอกกับคุณหน่อยนะคะ ว่าเขาจะเป็นใคร10ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คนหนึ่งมี9ดาบ คนหนึ่งมี10ดาบนะคะ The Tower พลังงานของคนธาตุลม 1เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลมนะคะ คนธาตุดิน แล้วก็คนธาตุน้ำที่ขึ้นมา น่าจะเป็นคนที่มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ ต่างคนต่างเจ็บปวด ต่างคนต่างเสียใจ มีเรื่องที่ทะเลาะกัน มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ความสัมพันธ์จบสิ้นไปก็ได้ จมอยู่กับความเจ็บปวด จมอยู่กับความเสียใจ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากขอโอกาส อยากกลับมารัก รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาค่อนข้างชัดว่าน่าจะเป็นคนที่มีประเด็นกันกับคุณ บางคู่อาจจะแค่ทะเลาะกันงอนกันโกรธกัน แต่ว่าบางคู่อาจจะถึงขั้นว่าเลิกลาจากกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าถ้าเขาบอกกับคุณได้ เขาอยากบอกกับคุณว่าอะไรนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาที หากว่าเขาสามารถบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากบอกกับคุณว่าอะไร 8ไม้นะคะ อยากติดต่อมา อยากมาหา มีกามเทพน้อยๆถือจดหมายรักมาด้วยนะคะ อยากคืนดี อยากกลับมาพูดคุย อยากกลับมาหาคุณนะคะ 3ดาบ รู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกเจ็บปวด ตัวเขาเองก็รู้สึกเจ็บปวด แล้วก็รู้สึกเสียใจที่ทำให้คุณเจ็บปวดด้วยนะคะ The Devil ไม่เคยลืมคุณเลยสักวันนะคะ พันธนาการที่ยังคงผูกกันไว้ เชื่อมกันไว้ ยังคงคิดถึง ยังคงห่วงหา ยังคงโหยหานะคะ ยังคงมีพันธนาการ ยังคงมีความเสน่หาต่อกันนะคะ สี่ไม้ยังรักคุณอยู่ คิงถือถ้วย ทบทวนตัวเองแล้ว รู้ใจตัวเองแล้วว่ารักคุณอยากอยู่เคียงข้างคุณ หากว่าเขาพูดกับคุณได้นะคะ พลังงานของคนที่ทะเลาะกันงอนกันแล้วไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หรือว่าบางคู่อาจจะถึงขั้นว่าความสัมพันธ์จบกันไปแล้วนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณก็คือเขาคิดถึงคุณ เขาอยากมาหาคุณ เขาอยากติดต่อมาหาคุณ เขาเจ็บปวด เขาเสียใจ เสียใจที่เขาทำร้ายคุณ แล้วตอนนี้ตัวเขาเองก็รู้สึกเสียใจไม่เคยลืมคุณได้เลยนะคะ ยิ่งห่างไกล ยิ่งห่างหาย ยิ่งรักมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็รู้ใจตัวเองแล้วว่าอยาก อยู่เคียงข้างคุณ หรือว่าอยากรักคุณ หรืออยากเป็นคนที่คุณรักนะคะ อยากอยู่กับคุณ อยากอยู่เคียงข้างคุณนั่นเองนะคะ อยากคอยดูแลกันและกัน อยากกลับมาเป็นคนรัก อยากกลับมาเป็นคนสำคัญในหัวใจของคุณอีกนั่นเองนะคะ